อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นะคะว่ายังมีอีกหลากหลายโครงการที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นไปต่อเนื่องที่กลุ่มเกษตรกรนะคะโดยเฉพาะผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังนะคะล่าสุดนะคะทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะลงพื้นที่ติดตามโครงการรับซื้อมันสำปะหลังที่จังหวัดอุบลราชธานีหลังนำร่องแล้วในหลายจังหวัดซึ่งช่วยให้ราคารับซื้อผลผลิตในพื้นที่สูงขึ้นค่ะ
ค่ะ
นายคุณากรปรีชาชนะชัยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมผู้บริหารกรมการค้าภายในลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีติดตามการรับซื้อมันสำปะหลังตามข้อสั่งการของนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งดำเนินโครงการเพิ่มช่องทางการตลาดสินค้าพืชไร่เปิดจุดรับซื้อมันสำปะหลังของเกษตรกรใน 27 จุดทั่วประเทศส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีเปิดจุดรับซื้อที่อำเภอโพไซและอำเภอเขมราชโดยมีโรงแป้งรายใหญ่เข้ามาช่วยรับซื้อผลผลิตเชื้อแป้ง 25% จำนวนกว่า 1,900 ตัน สามารถช่วยดันราคาจาก 1 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็น 1 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัม เบื้องต้นเกษตรกรพึงพอใจเพราะขายได้ราคาดีกว่าเดิมและอยากให้ขยายระยะเวลารับซื้อออกไปอีกเนื่องจากยังมีผลผลิตรอเก็บเกี่ยวอีกจำนวนหนึ่งซึ่งคณะกรรมการบริหารกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรมีมติขยายระยะเวลารับซื้อถึง 15 พฤษภาคมแล้วและหลังจากนี้จะทยอยเปิดเพิ่มในจังหวัดอื่นๆด้วยก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังแล้ว 4 โครงการเป้าหมาย 6.2 ล้านตันเพื่อช่วยดึงผลผลิตออกจากตลาดโดยสถาบันเกษตรกรรวมทั้งผู้ประกอบการแปรรูปและรัฐชดเชยดอกเบี้ยให้เป็นการช่วยเหลือสภาพคล่องรวมทั้งยังส่งเสริมให้เกษตรกรใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อลดต้นทุนการผลิตและส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าด้วยการแปรรูปหัวมันสดเป็นมันเส้นจากเครื่องสับมันสำปะหลังที่กรมการค้าภายในสนับสนุนงบประมาณให้พร้อมย้ำให้เกษตรกรเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีคุณภาพและรักษาสิทธิ์ในการนำผลผลิตมาจำหน่ายโดยให้มีการวัดเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งทุกครั้งเพื่อจะได้ราคาที่ยุติธรรม